คุณกำลังฟังสถานีวิทยุเพื่อการศึกษามหาวิทยาลัยนครพนม FM 102.5 MHz คลื่นความรู้คู่ความบันเทิง 042 503 766
มหาวิทยาลัยนครพนม เป็นที่พึ่งของสังคมและชุมชน
รายการ NPU UPDATE ติดตามข่าวสารที่เกิดขึ้นรอบรั้วมหาวิทยาลัยนครพนม กิจกรรมโครงการของทุกคณะทุกวิทยาลัย ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเล่าสู่คุณผู้ฟังทุกวันจันทร์ผ่านเพจ Facebook NPU Radio FM 102.50 MHz และผ่านระบบสัญญาณของทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษา มหาวิทยาลัยนครพนม FM 102.50 MHz สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ NPU UPDATE ดิฉันผกายพัชร์ เจริญพันธ์และคุณรุจิรดาสุขสันต์หรรษาค่ะ ติดตามและรับฟังรายการ NPU UPDATE ผ่านเพจ Facebook NPU Radio FM 102.50 MHz และ YouTube NPU Global ค่ะ
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวและกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาของมหาวิทยาลัยนครพนมได้ทุกวันจันทร์ค่ะ กับวันนี้วันจันทร์ที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567
วันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 ดร.มุตุดาแก่นสุวรรณ อาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ นำนักศึกษาชั้นปีที่ 1 และชั้นปีที่ 2 สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ สาขาวิชานิติศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ และสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยนครพนม เข้าร่วมกิจกรรมการพัฒนาศักยภาพสมาชิกชมรมเยาวชนสตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริต ภายใต้โครงการสตรอง โดยมีผู้แทนจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดนครพนมร่วมกิจกรรม ณ โรงแรมพักพิงอิงโขง อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
วันที่ 14 ถึง 15 พฤศจิกายน 2567 มหาวิทยาลัยนครพนม โดยแผนกประกันคุณภาพการศึกษา สำนักงานอธิการบดี จัดอบรมเชิงปฏิบัติการด้านการประกันคุณภาพ ประจำปีการศึกษา 2567 หลักสูตร UNQA Implementation and Gap Analysis Version 4 In-House Training ของมหาวิทยาลัยนครพนมรุ่นที่ 1 ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านระบบ Zoom Meeting โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.เภสัชกรหญิงภัคดาอนุวงศ์และทีมวิทยากรจากที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย ซึ่งในการอบรมในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมจำนวน 60 คน ประกอบด้วย คณบดีผู้อำนวยการ และอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรที่จัดการเรียนการสอนในระดับอุดมศึกษา เพื่อให้ผู้เข้าอบรมมีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรฐาน AUNQA เสริมสร้างทักษะในการบริหารและดำเนินการประกันคุณภาพในระดับหลักสูตร อีกทั้งส่งเสริมและสนับสนุนให้คณะผู้บริหารและคณาจารย์ พัฒนาศักยภาพสู่การเป็นผู้ประเมินคุณภาพภายในระดับหลักสูตรต่อไป
วันที่ 16 ถึงวันที่ 17 พฤศจิกายน 2567 รองศาสตราจารย์ดร.เชิดชัยโพสี คณบดีคณะวิทยาศาสตร์พร้อมด้วยคณาจารย์และนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ ให้การต้อนรับผู้บริหาร คณะครูและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถึง 5 จากโรงเรียนอนุบาลนครพนม เพื่อร่วมกิจกรรมโครงการส่งเสริมและพัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถึง 6 ปีการศึกษา 2567 โดยมีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 200 คน โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและฝึกทักษะกระบวนการคิด วิเคราะห์ และแก้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์ให้แก่เยาวชนในระดับชั้นประถมศึกษา ซึ่งทีมวิทยากรจากอาจารย์ในสาขาวิชาฟิสิกส์ เคมี คณิตศาสตร์ และชีววิทยา ได้ร่วมกันออกแบบ และจัดกิจกรรมที่เน้นกระบวนการแบบ STEM เมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรม นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมต่างได้รับความรู้และความสนุกสนาน พร้อมทั้งอยากจะกลับมาร่วมกิจกรรมอีกในครั้งต่อไป
วันที่ 18 พฤศจิกายน 2567 เวลา 13:30 น.มหาวิทยาลัยนครพนม ประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองผลการเลื่อนเงินเดือน เลื่อนค่าจ้างประจำปี ครั้งที่ 2/2567 และเลื่อนค่าตอบแทนประจำปี 2567 โดยมีศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัยสุภดิษฐ์ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยผู้บริหารคณะกรรมการเข้าร่วมประชุม ณ ห้องพนมเมธีชั้น 5 สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยนครพนม เขตพื้นที่ศรีโคตรบูรณ์
วันที่ 18 พฤศจิกายน 2567 ศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัย สุภดิษฐ์ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปรัชญาธงพานิช ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายสารสนเทศและการศึกษาสมัยใหม่ เข้าพบนายนันวิทย์นาคแสง เพื่อแสดงความยินดีในโอกาสเข้ารับตำแหน่งปลัดจังหวัดนครพนม พร้อมหารือการดำเนินงานระหว่างจังหวัดนครพนมกับมหาวิทยาลัยนครพนม ณ ศาลากลางจังหวัดนครพนม
มหาวิทยาลัยนครพนม มอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ แก่ผู้สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัย ในที่ประชุมคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยนครพนม ครั้งที่ 11/2567 วันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 มหาวิทยาลัยนครพนม จัดประชุมคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยนครพนม ครั้งที่ 11/2567 โดยมีศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัยสุภดิษฐ์รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม เป็นประธานการประชุม เพื่อร่วมพิจารณาแนวทางการขับเคลื่อนงาน ให้สอดคล้องกับแผนปฏิบัติราชการ ณ ห้องพนมเมธีชั้น 5 สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม เขตพื้นที่ศรีโคตรบูรณ์ ซึ่งก่อนเริ่มประชุม ศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัยสุภดิษฐ์ได้มอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติแก่ผู้ที่สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยนครพนมและแสดงความยินดีแก่คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาที่สามารถสร้างผลงาน จนได้รับรางวัลในระดับต่างๆ ซึ่งในห้วงเดือนตุลาคม 2567 และเดือนพฤศจิกายน 2567 สมควรได้รับเกียรติบัตรผู้ที่สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยนครพนม ดังนี้ กิจกรรมงานประเพณีไหลเรือไฟจังหวัดนครพนม ประจำปี 2567 จัดขึ้นเมื่อวันที่ 8-18 ตุลาคม 2567 ณ บริเวณริมฝั่งโขงแม่น ถนน สุนทรวิจิตร เขตเทศบาลเมืองนครพนม และบริเวณศาลากลางจังหวัดนครพนม ซึ่งมหาวิทยาลัยนครพนมร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการมุ่งเน้นการให้บริการวิชาการและการพัฒนาเชิงพื้นที่ ตามนโยบายสร้างความร่วมมือกับชุมชน สังคม ในการเป็นศูนย์กลางของการทำนุบำรุงรักษา และการเผยแพร่ศิลปะและวัฒนธรรม ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีบุคลากร นักเรียน และนักศึกษา ซึ่งเป็นผู้ที่มีจิตอาสาเสียสละเพื่อองค์กรและสังคม ได้รับมอบเกียรติบัตรดังนี้ 1. ผู้ให้การสนับสนุนโครงการสืบสานประเพณีไหลเรือไฟมหาวิทยาลัยนครพนม จำนวน 5 ราย 2. คณะวิทยาลัยสมาคม ผู้ให้การสนับสนุนโครงการสืบสานประเพณีไหลเรือไฟมหาวิทยาลัยนครพนม จำนวน 18 หน่วยงาน 3. ผู้มีจิตอาสาและสนับสนุนช่วยเหลือสังคม โดยปฏิบัติหน้าที่เป็นพิธีกรและสนับสนุนช่วยเหลืองานประเพณีไหลเรือไฟ และงานกาชาดจังหวัดนครพนม ประกอบด้วยอาจารย์ 4 ท่าน และเจ้าหน้าที่ 2 ท่าน 4. ผู้มีจิตอาสาและสนับสนุนช่วยเหลือสังคม โดยปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้พัฒนาระบบไฟฟ้าจราจรอัจฉริยะ ประกอบด้วยอาจารย์ 5 ท่านและบุคลากร 1 ท่าน และ 5. ผู้ให้การสนับสนุนโดยปฏิบัติหน้าที่แสดงดนตรีในการเปิดงานประเพณีไหลเรือไฟจังหวัดนครพนม จำนวน 73 คน ประกอบด้วยอาจารย์ 6 ท่าน เจ้าหน้าที่ 2 คน และนักศึกษา 65 คน 2. ผู้สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยนครพนม นักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาหุ่นยนต์อุตสาหกรรมและระบบอัตโนมัติ วิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมศรีสงคราม รับรางวัลจำนวน 4 รางวัล จากการแข่งขันหุ่นยนต์ซูโม่นานาชาติ WRG 2024 ณ ประเทศสิงคโปร์ ระหว่างวันที่ 6-9 พฤศจิกายน 2567 โดยได้สิทธิ์เป็นตัวแทนประเทศไทย เข้าร่วมแข่งขันในประเภทหุ่นยนต์ซูโม่รุ่นโอเพ่นไม่จำกัดอายุ โดยมีทีมเข้าร่วมแข่งขันจำนวน 32 ทีม จากตัวแทนทีมแชมป์รายการหุ่นยนต์จาก 8 ประเทศ ซึ่งผลการแข่งขันได้รับรางวัลดังนี้ นายอภินัท จังตระกูล ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง หุ่นยนต์อัตโนมัติ และรองชนะเลิศอันดับ 2 เหรียญทองแดง หุ่นยนต์บังคับมือ นายณัฐพงษ์เทพวาริน ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง หุ่นยนต์บังคับมือ และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เหรียญเงิน หุ่นยนต์อัตโนมัติ และอาจารย์ที่ปรึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เสรีขุนชัย ประธานหลักสูตรปริญญาตรี สาขาวิชาหุ่นยนต์อุตสาหกรรมและระบบอัตโนมัติ
วันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 ประชุมคณะกรรมการบริหารงานบุคคลประจำมหาวิทยาลัยนครพนมครั้งที่ 6/2567 โดยมีศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัยสุประดิษฐ์ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมเป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยคณะกรรมการบุคลากรเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมณห้องพนมเมธีชั้น 5 สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมเขตพื้นที่ศรีโคตรบูรณ์
วันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 เวลา 15:30 น.ศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัย สุภดิษฐ์ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม พร้อมคณะผู้บริหารและคณาจารย์ฝ่ายอาชีวศึกษา ให้การต้อนรับ ดร.จักรพันธ์ อภินันทธรรม รองกรรมการผู้จัดการบริษัท Primacy Supply จำกัด และนางสาวกรกนก ปิงวัง กรรมการผู้จัดการบริษัทอันดามันซีซั่นทราเวลจำกัด ในโอกาสเข้าหารือความร่วมมือด้านการผลิตบุคลากรสู่ตลาดอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า ณ ห้องประชุมกลุ่มย่อยออนไลน์ชั้น 1 อาคารเทคโนโลยีดิจิทัล มหาวิทยาลัยนครพนม เขตพื้นที่ดิจิทัล ศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัย สุภดิษฐ์ เปิดเผยภายหลังการประชุมว่าทั้งสองบริษัทเป็นผู้แทนของบริษัท BYD จำกัด ซึ่งเป็นธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้ายักษ์ใหญ่ของจีนเอกชน มีความสนใจที่จะทำความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยนครพนม ในการผลิตบุคลากรเข้าสู่ตลาดแรงงาน ภาคอุตสาหกรรมยานยนต์ ที่ปัจจุบันมีฐานการผลิตของโรงงานในประเทศไทย โดยการหารือครั้งนี้ทั้งสองฝ่ายมีความเห็นตรงกันถึงความร่วมมือ ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มได้แก่ กลุ่มนักศึกษาที่กำลังจะเข้าศึกษาใหม่ในมหาวิทยาลัยนครพนม ระดับปวช และปวส เป็นหลักสูตรใหม่ทำร่วมกันกับบริษัท BYD จำกัด กลุ่มนักศึกษาที่กำลังศึกษาในมหาวิทยาลัยนครพนม เป็นการศึกษาในหลักสูตรระยะสั้นเพื่อพัฒนาทักษะ Upskill ตามความสมัครใจของผู้เรียนที่สนใจทำงานด้านธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้า และกลุ่มที่สำเร็จการศึกษาไปแล้ว อยากยกระดับพัฒนาองค์ความรู้ Reskill เพื่อนำไปต่อยอดการทำงานด้านธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้า ซึ่งภายหลังการหารือเสร็จสิ้น มหาวิทยาลัยนครพนมจะมีการทำบันทึกความเข้าใจ MOU กับบริษัท BYD จำกัด ก่อนเปิดทำการเรียนการสอนในหลักสูตรใหม่ที่คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยนครพนม เขตพื้นที่พนมบุรินทร์ ศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัย กล่าวเพิ่มเติมว่า นอกจากความร่วมมือกับบริษัท BYD จำกัด ปัจจุบัน มหาวิทยาลัยนครพนม ยังทำความร่วมมือกับบริษัทฉางอันออโตโมบิลจำกัด ซึ่งเป็นธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้ายักษ์ใหญ่ของจีน ถือว่าเป็นความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ คณาจารย์และบุคลากรนักศึกษา สู่ตลาดอุตสาหกรรมด้านธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้า เนื่องจากยานยนต์ไฟฟ้าเป็นเรื่องใหม่สำหรับประเทศไทย และขาดแคลนบุคลากรค่อนข้างสูง ซึ่งการขาดแคลนในส่วนนี้ทำให้การเติบโตของยานยนต์ไฟฟ้ามีอัตราการทำงานค่อนข้างสูงเช่นกัน อีกทั้งยังเป็นนโยบายของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ในการพัฒนาร่วมกันระหว่างภาคเอกชน ภาครัฐบาล หรือมหาวิทยาลัยในประเทศไทย หากความร่วมมือบรรลุวัตถุประสงค์ นักศึกษามหาวิทยาลัยนครพนม หรือนักศึกษาที่อยู่ในพื้นที่ภาคอีสาน สามารถมีงานทำแน่นอน เพราะการศึกษาในระดับปวช มหาวิทยาลัยนครพนม เปิดโอกาสให้เรียนฟรีอยู่แล้ว ส่วนระดับปวส ค่าเล่าเรียนการศึกษาถูกมาก อยากเชิญชวนนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่อีสานตอนบน ที่มีความสนใจทางด้านยานยนต์ไฟฟ้า สามารถสมัครเข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัยนครพนม ที่พร้อมเปิดโอกาสให้กับทุกคน ศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัยกล่าว
วันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ถนอมทาทอง รองอธิการบดีฝ่ายแผนและงบประมาณ และดร.นนท์ฉัตร วีรานุวัฒน์ คณบดีวิทยาลัยการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมบริการ ร่วมงานวันกองทัพเรือ และวันคล้ายวันสถาปนาหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงเล็งเห็นความสำคัญในการก่อตั้งสถาบันหลักของกองทัพเรือ ซึ่งถือเป็นรากฐานของการพัฒนากิจการทหารเรือให้มีความเจริญก้าวหน้า และมั่นคงจนถึงปัจจุบัน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธีณห้องราชนาวี อาคารอเนกประสงค์ กองบัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง ตำบลอาจสามารถ อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม วันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 มหาวิทยาลัยนครพนมประชุมคณะกรรมการสภาวิชาการมหาวิทยาลัยนครพนมครั้งที่ 11/2567 ประชุมทั้งในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ โดยมีศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัยสุประดิษฐ์ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมเป็นประธาน พร้อมด้วยคณะกรรมการเข้าร่วมประชุมณห้องพนมเมธีชั้น 5 สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมเขตพื้นที่ศรีโคตรบูรณ์
เมื่อวันที่ 21 ถึง 22 พฤศจิกายน 2567 รองศาสตราจารย์ดร.กรชัย พรพัฒน์รัชกร รองอธิการบดีฝ่ายการคลังวิจัยและบริการวิชาการ มหาวิทยาลัยนครพนม ในฐานะผู้แทนคณะกรรมการ GM ซานประจำมหาวิทยาลัยนครพนม พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กัลยามิคมา ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนา และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปุณณธีเจวิริยะบุญญา ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายสื่อสารองค์กรและวิเทศสัมพันธ์ เข้าร่วมการประชุมวิชาการนานาชาติ GM ซานครั้งที่ 19 ณ เมืองศรีหนุวิล ประเทศกัมพูชา งานประชุมในปีนี้จัดขึ้นภายใต้หัวข้อ Towards to Sustainability in GMS Empowering Energy Environment and Development เพื่อผลักดันการพัฒนาที่ยั่งยืนในภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง โดยมหาวิทยาลัยนครพนม ในฐานะสมาชิก GM SAN และผู้สนับสนุนระดับเงิน Silver Sponsor ยังได้เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการ GM SAN และที่ปรึกษาครั้งที่ 28 ด้วย
วันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 นักวิจัยมหาวิทยาลัยนครพนมเข้าร่วมพิธีเปิดการประชุมเครือข่ายบุคลากร วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม 2567 ภายใต้วิสัยทัศน์ SRI for All ร่วมขับเคลื่อนเครือข่ายบุคลากรด้านววน.ของประเทศ จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม สกสว โดยมีดร.ธันวรินทร์ ชูวัฒน์วรกูล รองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนา และนักวิจัยมหาวิทยาลัยนครพนมเข้าร่วมในระหว่างวันที่ 21-23 พฤศจิกายน 2567 ณ โรงแรมเดอะรีเจนต์ชะอำบีชรีสอร์ท วันที่ 11 ถึงวันที่ 12 และวันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 มหาวิทยาลัยนครพนมเข้าพบผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาจังหวัดสกลนคร จังหวัดนครพนม จังหวัดบึงกาฬ และจังหวัดมุกดาหาร เพื่อหารือความร่วมมือด้านการศึกษา โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ขจิต นาคารสิน รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการพร้อมด้วยนายวุฒิวัฒน์พงษ์เพชร รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองบริหารวิชาการ และบุคลากรแผนกรับเข้าและแนะแนวการศึกษา กองบริหารวิชาการร่วมหารือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ขจิต นการสินเปิดเผยว่า จากการหารือกับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา เขตพื้นที่การศึกษาในพื้นที่ยังมีความต้องการในการส่งเสริม และการขยายโอกาสทางการศึกษาไปสู่ระดับที่สูงขึ้น เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตลาดแรงงานและการพัฒนาชุมชนในระยะยาว รวมถึงการยกระดับคุณภาพชีวิต และเสริมสร้างความเข้มแข็งในด้านอาชีพของเยาวชนในพื้นที่ มหาวิทยาลัยนครพนมจึงได้ตระหนักถึงความสำคัญของการขยายโอกาสทางการศึกษา ซึ่งมีเป้าหมายที่จะพัฒนาความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษา ระดับอุดมศึกษากับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาในจังหวัดต่างๆ เพื่อเชื่อมโยงต่อระบบการศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ตั้งแต่ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา อาชีวศึกษา ไปจนถึงระดับอุดมศึกษา
วันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เกรียงไกร ผาสุตะ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและศิลปวัฒนธรรม พร้อมด้วย ดร.อเนก นรสาร ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมศรีสงคราม นายสุมิชัย กันหาคุณ ผู้อำนวยการวิทยาลัยนาวา อาสายุวกาชาดและบุคลากรกองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยนครพนม ลงพื้นที่บ้านนาคำ ตำบลนาคำ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม เพื่อมอบสิ่งของช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอัคคีภัย เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมา การลงพื้นที่มอบสิ่งของครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนการลำเลียงสิ่งของต่างๆจากนักศึกษาวิชาทหารของโรงเรียนสหราชรังสฤษฎิ์มณฑลทหารบกที่ 210 ตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่และหน่วยงานท้องถิ่น โดยสิ่งของที่นำไปมอบประกอบด้วยน้ำดื่มข้าวสารอาหารแห้งเครื่องนุ่งห่มและเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ผู้ประสบภัยทั้ง 10 หลังคาเรือน วันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ จัดประชุมวิชาการรัฐประศาสนศาสตร์ระดับชาติ ครั้งที่ 19 โดยมีศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัยสุภดิษฐ์ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมเป็นประธาน มีศาสตราจารย์ดร.อัมพรธำรงลักษณ์ นายกสมาคมรัฐประศาสนศาสตร์แห่งประเทศไทย กล่าวรายงาน ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว ประธานกรรมการมูลนิธิพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ร่วมพิธีเปิดงาน ณ ห้องพนมศิลป์ชั้น M คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนครพนม เขตพื้นที่มรุกขนคร
วันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 มหาวิทยาลัยนครพนมประชุมคณะกรรมการปรับปรุงหลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ประชุมทั้งในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สิทธิพงษ์อินทรายุทธ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายอาชีวศึกษา เป็นประธานการประชุมพร้อมด้วยคณะกรรมการ เข้าร่วมประชุมเพื่อพิจารณาปรับปรุงหลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ภายใต้โครงการพัฒนาหลักสูตรใหม่ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานในยุคปัจจุบัน ณ ห้องแพงพนมชั้น 5 สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมเขตพื้นที่ศรีโคตรบูรณ์
วันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 มหาวิทยาลัยนครพนม จัดโครงการเสวนาแนวทางการขยายโอกาสทางการศึกษา สู่ระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ระหว่างมหาวิทยาลัยนครพนม กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดนครพนม จังหวัดสกลนคร จังหวัดมุกดาหาร และจังหวัดบึงกาฬ โดยมีศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัยสุภดิษฐ์ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม เป็นผู้กล่าวต้อนรับ และเปิดโครงการในครั้งนี้ พร้อมทั้งยังได้ร่วมเสวนาวิชาการในหัวข้อ แนวทางการขยายโอกาสทางการศึกษา สู่ระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ร่วมกับ 1. คุณสัญญาสิทธิเสนา รองผู้อำนวยการสพป.Nakhon Phanom เขต 1 2. คุณไพรวรรณกรุดแก้ว นักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานชำนาญการพิเศษ หัวหน้าฝ่ายพัฒนาฝีมือแรงงาน 3. คุณวรานิชกีรติพงษ์เวคิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทน จัดหางานจังหวัดนครพนม และ 4. คุณพิเชษฐ์หลังทรัพย์ ที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครพนม นอกจากนี้ยังมีการเปิดบูธและ แนะแนวการศึกษาจากคณะวิทยาลัยต่างๆ เพื่อเป็นการนำเสนอข้อมูลหลักสูตรต่างๆ ให้กับผู้เข้าร่วมโครงการอีกด้วย
วันที่ 24 พฤศจิกายน 2567 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เกรียงไกร ผาสุตะ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและศิลปวัฒนธรรม ร่วมกิจกรรมเดินวิ่งข้ามโขงนครพนมคำม่วนมาราธอน 2567 โดยมีนายปราชญาอุ่นเพชรวรากร รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานเปิดงาน มีนายวันไซพองสวรรค์ เจ้าแขวงคำม่วนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว ประธานกรรมการมูลนิธิพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว ตลอดจนคณะหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมปล่อยขบวนนักวิ่ง ณ บริเวณสะพานมิตรภาพ 3 นครพนมคำม่วน ตำบลอาสามารถ อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม และทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวของมหาวิทยาลัยนครพนม ในช่วงวันที่ 18 ถึงวันที่ 24 พฤศจิกายน 2567 คุณผู้ฟังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร ความเคลื่อนไหวกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นรอบรั้วมหาวิทยาลัยนครพนมได้ทันเหตุการณ์ค่ะ จากทีมงานสื่อสารองค์กรและวิเทศสัมพันธ์ ในรายการ NPU UPDATE ทุกวันจันทร์ผ่านเพจ Facebook NPU Radio FM 102.50 MHz และเว็บไซต์ radio.npu.ac.th และคุณผู้ฟังสามารถติดตามข้อมูลสื่อสังคมออนไลน์ของมหาวิทยาลัยนครพนมได้ที่ Facebook YouTube TikTok NPUthailand
สุดท้ายนี้ทางรายการขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านดูแลสุขภาพ และการขับขี่ปลอดภัยด้วยความระมัดระวัง ด้วยความห่วงใยจากทีมงานสื่อสารองค์กรและวิเทศสัมพันธ์ และสถานีวิทยุเพื่อการศึกษามหาวิทยาลัยนครพนม FM 102.50 MHz สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สุดท้ายนี้ทางรายการขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านดูแลสุขภาพ และการขับขี่ปลอดภัยด้วยความระมัดระวัง ด้วยความห่วงใยจากทีมงานสื่อสารองค์กรและวิเทศสัมพันธ์ และสถานีวิทยุเพื่อการศึกษามหาวิทยาลัยนครพนม FM 102.50 MHz สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุเพื่อการศึกษามหาวิทยาลัยนครพนม FM 102.5 MHz คลื่นความรู้คู่ความบันเทิง 042 503 766
มหาวิทยาลัยนครพนม เป็นที่พึ่งของสังคมและชุมชน